เป็นการประสานท่อ Pvc กับท่อโลหะเข้าด้วยกัน ซึ่งอยู่ในส่วนของทางส่ง โดยที่ปั๊มจะทำการสูบน้ำมาจากแหล่งพักน้ำธรรมชาติ ซึ่งเป็นระบบผันน้ำส่วนเกินเพื่อลงไปยังแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โดยที่เรื่องราวของทีมงานน้ำบานวันนี้เป็นเรื่องของท่อขนาด สองร้อยห้าสิบ หรือ สิบ นิ้วนะครับ โดยที่ระยะอยู่ที่ สิบเจ็ด เมตรกับอีก เจ็ดสิบ เซนนะครับ
มีตั้งแต่นมสดเปล่าชูกาชาไทยชาเกียวโกกาแฟเปลือกโซวีบูเตอร์แอปเปิลมะพร้าวมะลินมมเคี้ยวนมชมพูโยเกิร์ตลูกฮาวายองวุ้นเลมอนพันสับปะรดมะม่วง แล้วก็มีแตงโมแตงโมแตงโมต้องมา
พอระดับและทิศทางลงตัวแล้วนะครับ เราก็นำท่อนแรกที่จะประสานกับท่อโลหะลงมาก่อนเลยนะครับ โดยที่หันหัวทางฝั่งไตเปอร์เข้ามาหาปั๊มน้ำที่เป็นท่อโลหะนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ฝนเริ่มโปรยลงมาแล้ว แต่ว่างานเราจะต้องต่อเนื่องนะครับ โดยที่การประสานท่อ Pvc กับท่อโลหะ ในทางท่อโลหะจะเป็นหน้าจานท่อนสั้นนะครับ แล้วทาง Pvc ก็จะประสานกันด้วย จีโบ
ถูกอกถูกใจเนื้อแดงต้องเป็นเมนูไหนดีครับขอบคุณที่เข้าถึงชิดเนเจอร์เลเยอร์คัดต้องฟอฟูพาวเวอร์ ออนเดอร์ร็อกเก็ตเดียวร้อยมันตอบโจทย์มันเป็นอะไรที่ยังหาความรู้สึกไม่ได้ต้องมาด้วยตัวท่านเอง Go get some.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  เฉาก๊วยดูดี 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 เฉาก๊วยดูดีเฉาก๊วยดูดีเฉาก๊วยดูดีตาเปิดพูวีโปลี
เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ระยะ สิบเจ็ด เมตรกับอีก เจ็ดสิบ เซนของแนวท่อทางส่งผ่านน้ำส่วนเกินลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเรื่องราวท่ามกลางสายฝนของทีมงานน้ำบานในวันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ
มะพร้าวมะลินมงเชียวนมชมพูโยเกิร์ตลูฮาวายองุนเลมอนพันสับปะรดมะม่วง แล้วก็มีแตงโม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 ดูออกมาน่ารักราคาถูกบอกช่วยแตงโมมาไม่ไม่แตงโม
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับ สวีดัสสวัสดี